โอเคเนาะค่ะเนาะขอเพลงใหม่พี่พรค่ะ ขอเพลงใหม่ขอเพลงใหม่จ้าเอาเพลงอะไรดีเนาะไม่เคยไปไหนเลย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงซะด้วย น่ารักมากเลย ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆจ้าพี่โอมาแล้วล่ะค่ะคุณยายโอเนาะว่าอย่างไร พี่โอเพนพันเนาะค่ะเนาะ เพนพันศรีกงพานมาบอกสวัสดีค่ะ พี่บุญมาพิมพ์มาหาเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับพี่ชายด้วยนะคะเนาะ สวัสดีคุณบุญมาค่ะวสันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพี่สมพรเฮ็ดหยังกินก็มื้อนี้นะ <coughs> ทำเนาะค่ะเนาะเพลงอะไรดีเนาะค่ะเนาะซันฟอร์มเนาะค่ะเนาะเอาเพลงพี่พึ่งก็ได้หวานๆเนาะพี่บุรันเนาะ พี่สมพรบอกว่ายังทายค่ะทักทายพี่สมพรนะขอบคุณเด้อค่ะเด้อทำไมจ๋า จ๋าสวยทำไมจ๋าไม่มีแฟนบ่ได้ซีเรียสเด้อจ้ะเด้อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจ๋าก็รอตั้งค่าแล้วล่ะค่ะเนาะ รอตรวจสอบอยู่แต่ตอนนี้จ๋าก็มารายงานตัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะไหนล่ะเสียงมันดังมากมายเลยอ่ะดังปุ้งปังปุ้งปังเดี๋ยวจ๋าจะลองเข้าไปในบ้านดูสิค่ะ เสียงมันจะดังไหมเนาะคือเก่าเนาะค่ะเนาะเอาสวัสดีจ้าเนาะค่ะเนาะหนึ่งดวงตาพี่พรว่าอย่างไรขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากพี่สาวจ๋าคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่ชายจ๋ามาพี่บุญมาสีมากกว่าทมหรือว่าสิมาอุดรมือใดคะจะมาเมื่อไหร่บุญลีเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเช่นกันค่ะคุณแม่ชวีวันว่าอย่างไรจ๋าคงจะไม่ใช้หูแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> จ๋าย่องย่องจ๋าอยู่จังสี่ละจ้าก็สวยดีจ้าก็หวีที่ผมเนี่ย <laughs> เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งมากินมกอันมกไก่ใส่หยวกกล้วยกับพี่บุญมาเด้อมาเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันนะจ้ามากินด้วยกันจ้าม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 า มาเลยจ้า ยังคอยท่า รอคอยอายกลับมา ผู้ไปข่าประเทศต่างค่ะขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่ทำให้จ๋าไม่เหงาค่ะวันนี้จ๋าขอใส่นิดนึงเพราะว่าจ๋าอาจจะเข้าไปหาพี่ทำงานไปด้วยแล้วกันพี่พร <laughs> จ๋าร้องเพลงให้ฟัง <laughs> จ๋ามีสีนางเบาแบบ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 อยู่กะเก่งใจด้วยพี่สมพรทักทายสวัสดีจ้าคุณพี่บุญมานะบอกสวัสดีจ้าทักทายวันนี้จะอยู่ได้ไม่นานหรือยังไงมีลุ้นนะพี่น้องนะมีลุ้นจ้ะว่ายายจ๋าจะอยู่โดนซ้ำใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครหรอกกัน <laughs> ทำงานไปด้วยเพราะวันนี้น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ตึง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 ช่วงพี่สมพรเฮ็ดกับเขานั่นแหละแล้วเขามาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือจัง เขามาใหม่เด้อค่ะเด้อเขามาใหม่ค่ะพี่สัสิธรกับคุณจ้าจ้าคิดถึงจังเลยจ้าคิดถึงมากเลยพี่บุญมาค่ะจ้าคิดฮอดเด้อค่ะเด้อคุณแม่บุญมีบอกว่ายังไงอีกที่ใครก็ยังรออยู่คือเก่าแม่นบ่เอี่ยเอาพี่บุญมาพี่มาหาทักทายสวัสดีครับผมคุณโอเพนพันธ์มาสันเนาะค่ะเนาะ ยังอยู่พี่สศิภาสวัสดี อ๋อสวัสดีพี่สศิภาเนาะค่ะเนาะพี่ เสียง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 เนาะค่ะเนาะเสียงเสียงเนี่ยมัน สวัสดีคุณสมพรนะครับผมสวัสดีครับยินดีครับผมมาสั่นเนาะค่ะเนาะคุณยายโอมาส่งกำลังแรงใจเจ้าสั่นเนาะค่ะเนาะมาเลยจ้ากับพ่ท่านได้ผ่านดอกพี่บุญมาเอ้ยเนาะค่ะเนาะไม่รู้จะตรวจสอบไปถึงปีหน้าหรือเปล่าเนาะ เป็นจังใด อุ้ย บุบบับอุ้ยพี่โอเพนพันด้วยค่ะพี่มอนพิมพ์รักษาว่าอย่างไรค่ะเสียงมันดังไหมจ๊ะพี่มอนขาจ๋าเล็บสะดวกเนาะค่ะเนาะขอพี่มอนบอกพี่มอนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้พี่บุญมาแล้วก็แม่นางสุภาพพี่โอเพนพันเนาะค่ะเนาะ ขอบมาบอกสวัสดีค่ะพี่บุญมาพิมพ์มาหาเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับพี่ชายด้วยนะคะทรมานการทรมานคือการรอคอยทิ้งเวลานานหน่อยการพี่บุรันพี่ศศิภาพี่ไร่บุญญพรเด้อค่ะเด้อทักทายใบมือกันเด้อค่ะเด้อพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะคุณพี่บุญมาค่ะทักทายก็สิไปเฮ็ดแนวอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะอาจจะไปลงคลิปต่อหรืออย่างไรเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะเด้อน่าจะเป็นใครก็ไม่ทราบเนาะค่ะเนาะแบบไปแบบมาอย่าจ้าเด้อทักทายเด้อจ้าภาษาเนาะค่ะเนาะ พี่บุญมาบอกพูดไปเรื่อยๆเลยน้องสาวพี่จะอยู่เป็นเพื่อนครับสัน อ่อน move on move on เนาะพี่น้องเนาะก็จะไปทำคลิปเล่นๆก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอาจจะเป็นเวทีสีลมหรือบ่ลมโอมเนาะค่ะเนาะเพลงอะไรดีเนาะค่ะเนาะซันฟอร์มเนาะค่ะเนาะ เอาเพลงพี่พึ่งก็ได้หวานๆเนาะพี่บุรันเนาะ พี่สมพรบอกว่ายังไงสวัสดีค่ะพี่บุญมาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าบุญมีบุญมาว่าเนาะเหลือบุญชูด้วยค่ะเด้อเหลือบุญชูยังไม่เข้ามา <laughs> ใครเอ่ย บอกมาได้ค่ะเด้อสิเข้าไปหาท่านที่ได้ค่ะเด้อนามสกุล บรรพบุรุษข่อยเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะก็ไม่ทราบเนาะค่ะเนาะส่วนพี่สำลีก็ยังอยู่กับจ๋าค่ะจ๋าจะไปหลังบ้านให้ได้อพี่น้องเด้อจ๋าจะชอบไปหลังบ้านไปหลังบ้านเรา เสียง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 เนาะค่ะเนาะเสียงเสียงเนี่ยมัน มัน <laughs> ห้องจ๋าโอ้มีบุญเยอะค่ะมีบุญค่ะมีบารมีตัวห้องจ๋า <laughs> เนาะค่ะเนาะขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆค่ะเป็นจังไดค่ะแม่บุญมีสวัสดีค่ะพี่ศศิพรเด้อในไงนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อนี่วันนี้รู้จ๋าซะก่อนน่านจ๋าจำได้เป็นจังซี่ล่ะค่ะจ๋าเป็นผู้หญิงบ่ได้ดอกขอจ๋าเป็นจังซี่ล่ะค่ะเนาะ พี่บุรันทักทายสวัสดีค่ะเป็น น้องเฝ้าจัดแจงข้าวปลาอาหารหวานค่ะเขามาพูดคุยกับจ๋าแน่เนาะค่ะเนาะพี่พรเขามาอยู่แล้วพี่พรของจ๋า ผู้หญิงคนนี้เกินร้อยอยู่แล้วเนาะพี่พรเนาะก็ไม่ทราบเนาะค่ะเนาะส่วนพี่สำลีก็ยังอยู่กับจ๋าค่ะจ๋าจะไปหลังบ้านให้เด้อพี่น้องเด้อจ๋าจะชอบไปหลังบ้านไปหลังบ้านเราไว้จังใดคะผ่านไปบ่เนาะมาทักทายใบมือจ๋าขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะเนาะค่ะเนาะเอาว่าจังใดคะ ผู้ใดภาพก็ยังไม่ได้ลงมาละค่ะเนาะเอาเป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าไผดอกค่ะเนาะ มีอีหยังก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะมีอะไรก็เปลี่ยนจ้าย่องย่องจ้าอยู่จังซี่ล่ะจ้าก็สวยดีจ้าก็หวีที่ผมเนี่ย <laughs> เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งเพื่อนเพื่อนมาสั่นเนาะค่ะเนาะพี่สัสิภาพี่บุรันกินข้าวแล้วยังคะพี่พรบอกว่าผ่านยังน้องจ๋า <laughs> คิดว่าจะไปทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะจะไปแล้ว <laughs> ว่าอย่างไรค่ะ ยังเงียบๆกันอยู่เนาะจ้ะเนาะคุณจ้าจ้าคิดถึงจังเลยจ้าคิดถึงมากเลยพี่บุญมาค่ะจ้าคิดฮอดเด้อค่ะเด้อคุณแม่บุญมีบอกว่ายังไงต่อไปนะพี่โอนะพี่โออย่าท้อนะพี่โอนะ อย่าท้อนะคะสู้ต่อไปพี่โอขาสู้ต่อไปสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะ มีอีกเด้อมี เยอะแยะหมอลำมานะจ้าสิโลให้ฟังเนาะ ยังโอ้เขาบอกว่าใจจ๋าขึ้นห้องทุกวันทุกวันหรือเปล่า เนาะค่ะเนาะ ปล่อยออกเถอะค่ะผมเนี่ย ไม่ดีแล้วเนาะค่ะเนาะเอา เป็นจังไดแน่พี่น้องของจ๋าเมื่อนี้เงียบๆแล้วค่ะเนาะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าจ๋าก็ไปหาเด้อพี่น้องเด้อไปหาพี่น้องของจ๋าแต่จ๋าเด้อที่ยังมาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะจ๋าก็อยู่ได้ถ้าบ่มีพี่น้องจ๋าก็อยู่ได้คือกันพี่น้องค่ะบ่ฮู้สิเว้ากับผู้ใดเนาะค่ะเนาะเว้าอยู่ผู้เดียวแบบสาระเอาสายหูก่อน แป๊บนึง พี่ศักดิ์ชัยดีจมาลาบอกว่าสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเลยครับประสันเนาะค่ะเนาะขอบคุณด้วยจ้ะเด้อส่วนพี่บุรันคุณแม่สุภาพบอกจ๋าด้วยนะ ถ้ากับมันทามาน่ะ บอกจ้าแน่เนาะค่ะเนาะพี่บุญมา พี่มหาสวัสดีเช่นกันครับผมมันยาวไปแล้วมั้งจะลากลงมาอ่าน อ๋อ รอฟังเพลงแวะมาส่งกำลังใจว่างานเนาะค่ะเนาะพี่จันพี่กำลังใจให้น้องจ๋าบอกขอบคุณจ้าเนาะค่ะเนาะพี่อาจิมาบอกว่ามาส่งกำลังใจให้น้องจ๋าเช่นกันบอกขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ห้องจ๋าโอ้ยมีบุญเยอะค่ะ มีบุญค่ะ มีบารมีตัวห้องจ๋า <laughs> เนาะค่ะเนาะขอบคุณจ้าขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เป็นจังไดค่ะแม่บุญมีจ้าวสันเนาะค่ะเนาะจ๋าก็คิดถึงพี่สสิพาค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะ คุณแม่บุญมีแพทย์ชาด้วย พี่บูรันทักทายพี่ไร่บุญญพรลาดใหญ่สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะโอเค ทักทายกันค่ะ พี่สติพรมาเลยเนืองๆค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะ พี่บูรันด้วยเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะผู้ใดเนาะสิว่าเป็นคนแรกเนาะค่ะเนาะมาจับมือจ๋าเนาะค่ะเนาะพูดคุยทักทายกันเด้อค่ะเด้อสันทพรเนาะค่ะเนาะบอกว่าแวะมาส่งแวะมาทักทายค่ะ พี่พรบอกเพลงอะไรก็ได้ คุณพี่ชายจ๋าสาวจ๋าเนาะพี่อัจจิมาว่าอย่างไร พี่บุญมายินได้ยิน